สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะพามาดู แมวที่บ้าน หลานชายนะคะ ซึ่งตอนนี้มีปัญหาหนักอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่า จะทำยังไงนะ ป้าก็ให้ดูและช่วยตัดสินใจให้ป้าด้วยนะคะ มิมี่มิมี่หันมาทางนี้ลูก คือแมวตัวนี้เนี่ยตัวแม่เขานี่นะเป็นแมวจร แล้วก็เขาก็มาขอกินที่บ้านนี้เนาะที่บ้านหลานนี่แหละและบังเอิญว่าเหลนป้านะมันเป็นเด็กที่จิตใจดีมาก ดีมากๆแล้วก็มาตัวเดียวก็กินแล้วก็เกิดลูกนี่ครอกหนึ่ง เนี่ยแล้วลูกสวยทั้งนั้นเลยนี่อันนี้คือครอกแรกเขา ครอกแรกนะครอกแรกนะคะ อันนี้ครอกที่สองครอกที่ว่าเพิ่งมาซึ่งเพิ่งคลอดได้แบบ4-5 เดือนนี่แหละได้3 ตัวอีกตัวหนึ่งรถเหยียบเพราะว่าถนนตรงนู้นมันเป็นถนนใหญ่เนาะถนนทางเข้าหมู่บ้านเลยอะแล้วรถวิ่งเร็วมาก นั่นแหละถึงมิมี่เนี่ย ตัวแรกนะและนิสัยน่ารักมากเลยเป็นแมวที่น่ารักมาก และพอดีหลานสะใภ้ป้าน่ะกำลังจะคลอดตอนนี้นะเนี่ยซอบสิ้นเดือนนี่แหละ ในบ้านนี้เปิดประตูไม่ได้เลย พอเปิดพวกนี้ก็จะเข้าไงพอเด็กๆก็จะเข้าไปในบ้านพอเข้าไปในบ้านก็มันไม่ได้เนาะเพราะว่ามีเด็กแล้วนะมีเด็กอ่อนด้วยนะเด็กทารกอะ เนี่ยก็เลยเขาก็อยู่ตรงนี้นั่นแหละปกติเขาก็ไม่ได้เข้าหรอกเนาะเขาอยู่ตรงนี้ ถึง หลานสะใภ้บอกว่า บอกกับป้าว่าถ้าเอาไปสัก3 ตัวได้ไหม ถึงเหลนนั้นมันก็ร้องไห้อะเนาะเด็กนะมันบอกว่าขอสักตัวก็เลย เก็บไว้ให้มีสักตัวถึงอีก3 ตัวก็ไม่รู้3 ตัวไหนเนี่ยตรงนี้ อันนี้แม่ก็ไปกินน้ำ เนี่ยอันนี้ตูมตาม อันนี้โตโต้ อันนี้ฟูฟูอันนี้ลูกครึ่งสวยมากเวลาเขาเดินสวยสวยนะ นี่ป้าเอาอาหารมาให้เมื่อกี้เพราะที่นี่ก็ให้กินข้าว กินข้าวก็บางทีก็ข้าวคลุกปลาเค็มก็ตามคือเขาไม่ได้เลี้ยงอะเนาะก็เศษอาหารที่เหลือเขาก็ให้ได้แค่นั้นแหละแต่ความที่ว่า ก็จิตใจดีได้แค่นี้เนาะเราจะให้เหมือนมันเหมือนเรามันก็ไม่ได้นะคะต้องเข้าใจนะคะ ถึงตอนนี้ ปัญหาคือว่าถ้าป้าไม่เอาไป ก็จะเอาไปไว้ที่อื่นซึ่งป้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปไว้ที่อื่นเนี่ยไปไว้ที่ตรงไหนถึงป้าก็เห็นอยู่เนาะบางทีวันละ2 วันป้าก็ข้ามมาให้อาหารทีนึงอย่างนั้นแหละเผื่อให้ได้เขา ให้เขาได้กินอาหารเม็ดอย่างนี้บ้างถึงจะของถูกของถูกๆแล้วนะกินไม่ต้องของอะไรหรอก ให้ได้กินก็อยู่ตอนนี้เราไม่ใช่อยู่เพื่อกินกินเพื่อจะอยู่ให้มีชีวิต รอดไปวันๆก็แค่นั้นแหละนะคะ น่าสงสารดูแต่สวยมากเลย นี่ดู ให้ดูใกล้ๆเนาะดูสวยมากเลยสวยมากๆเลย ให้ตามนะกอดรองเท้าทำไมลูกมิมี่นั่นแม่เขาอ้วนเลยแต่นี่ขนาดเราเลี้ยงกับข้าวคลุกปลาทอดมั่งปลาต้มมั่งแล้วแต่จะมีปลาเค็มมั่งอะไรมั่งนั้นนะคะ อันนี้เป็นถนนใหญ่ค่ะนี่ถนนใหญ่เมื่อก่อนนี้ตอนที่หลานสะใภ้ไม่คลอดเขาก็ขายน้ำปั่นหน้าบ้านเนาะขายดีมากเลยไอ้ตรงนู้นก็เป็น เป็นขายส้มตำ ตอนเย็นๆนะคนเยอะมาก ตรงนั้นก็ขายกล้วยแขกกล้วยแขกก็อร่อยมาก อร่อยแล้วก็สะอาดนะคะ เนี่ยมิมี่ให้ดูแม่เขาเนี่ยตัวแรกที่ว่ามาอยู่นี้มิมี่มิมี่อะลูกเออมิมี่อะลูกมิมี่มิมี่จะไปอยู่กับมาม่าไหมลูกเออมิมี่อะลูกแล้วก็เป็นแมวขี้อ้อนน่ารักมากเลยอะทำไมลูกนะ ลูกอยู่ที่นี่ก่อนนะนะลูกนะ มาม่าก็ไม่รู้จะเอายังไงดีนี่ไม่รู้จะเอายังไงนี่ดูตอนนี้ ไหนฟูไปไหนฟูแอบมานอนนะแอบมานอนอยู่ตรงนี้ แอบมานอน ฟูฟู ฟูฟู มองไม่เห็นมันอยู่ใต้โต๊ะนู่นฟูฟู ป้าก็ไม่รู้จะทำยังไงนี่บ้านต้องปิดประตูตลอด ถึงว่า หลานบอกว่าขอ คือถ้าไปอยู่ที่บ้านพี่สาวพี่คือแกก็ไม่ได้ ยิ่งแรงกว่าที่นี่อีก นี่แม่ตุ๊กตาแม่ของข้าวใหม่ก็อยู่ที่นั่นแหละค่ะ ถึงนี่ป้าจะเข้าไปทำคลิปของแม่ข้าวใหม่ ป้าเข้าไปแล้วแต่ว่า เขาไม่ให้ความร่วมมืออะเนาะแม่ตุ๊กตาเนี่ยเขาเป็นแมวที่แบบโลกส่วนตัวสูงมากเขาเห็นคนแล้วเขาวิ่งหนี เขาวิ่งหนีป้าไปไม่รู้กี่ครั้งอยากให้แม่แม่เห็นเขาสวย เขาสวยมากเลยขนาดว่าเลี้ยงแบบ ก็ตามมีตามเกิดอะเนาะแต่ว่าป้าจะเอากลับไปอยู่กับป้าก็เอาไปไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ให้จับ เนี่ยป้าก็ต้องทน ก็ต้องทน แม่แม่จะว่ายังไงนี่ ป้านี่ก็เครียด เพราะที่บ้านก็เยอะ ที่บ้านก็เต็มที่แล้วอะ เต็มที่มากๆเลยตอนนี้ แต่ดูแล้วยังไงก็ต้องเอากลับ นี่วันสองวันนี้ก็ต้องเอากลับแล้วแหละ นี่ดูมันนอนอยู่นี่ เก้าอี้นี่ แม่เขาดูดิ สวยไหมคะ สวยมากแล้วน่ารักมากเขาไม่ซนไม่อะไรเลยนะเขาไม่ปีนไม่ป่ายไม่อะไรเลย เวลาเขาถ่ายแล้วเขาก็ไปถ่ายด้วยที่ริมคูระบายน้ำแล้วพวกหลานเขาก็กวาดลงในคูระบายน้ำเลย เนาะ นั่นแหละ โอเคนะคะ ป้าก็ให้ดูแค่นี้แหละค่ะ ช่วยตัดสินใจให้ป้าด้วยนะ ป้าจะทำยังไงเนี่ย นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ